สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของดาราอาวุโสท่านหนึ่งที่อยู่ในวงการมาอย่างยาวนานสำหรับดาราอาวุโสท่านนี้ก็คือคุณยายน้ำเงินบุญหนัก สำหรับประวัติของคุณยายน้ำเงินมีชื่อจริงว่าสวงจารุวิจิตรเกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม ปี 2483 ปัจจุบันคุณยายอายุได้ 84 ปีนะครับมีชื่อเล่นว่าเปียกเกิดที่จังหวัดนครนายกเรียนจบจากโรงเรียนคติยานีพดุงศึกษาคุณยายน้ำเงินเริ่มมีแววเป็นศิลปินมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าในสมัยเด็กๆนั้นคุณยายน้ำเงินเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดน่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็ยังเป็นเด็กช่างพูดมีสัมมาคารวะจึงทำให้ผู้ใหญ่ที่ได้พบเจอคุณยายในวัยเด็กให้ความเอ็นดูคุณยายต่อมาคุณยายน้ำเงินก็มีโอกาสได้เจอกับหม่อมหลวงทรงสะอางที่คำพรซึ่งทั้งคู่ก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับซึ่งในตอนนั้นคุณยายน้ำเงินก็ไปเที่ยวแล้วก็ได้เจอกับหม่อมหลวงทรงสะอางซึ่งหม่อมหลวงทรงสะอางก็ถูกตาต้องใจคุณยายน้ำเงินนะครับก็เลยชวนคุณยายไปแสดงหนังคุณยายน้ำเงินก็ตอบตกลงจากนั้นคุณยายน้ำเงินเด็กสาวในวัย 17 ปีก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์โดยได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือเรื่องสาบสวรรค์นำแสดงโดยป๋าสออาสนะจินดาแล้วก็รับบทนางเอกตามท้องเรื่องนางเอกจะชื่อรุ่งทิพย์ในตอนที่แสดงภาพยนตร์เรื่องสาบสวรรค์ป๋าสออาสนะจินดาก็ได้เขียนบนใบปิดและก็แนะนำชื่อของคุณยายน้ำเงินในฐานะนางเอกใหม่ซึ่งในตอนนั้นก็ใช้ชื่อว่าดาวรุ่งฟ้าภาพยนตร์เรื่องสาบสวรรค์สร้างโดยภาพยนตร์สถาพรของป๋าสออาสนะจินดาและมีครูเนรมิตเป็นผู้กำกับการแสดง ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2500 ที่โรงภาพยนตร์แกรนด์ต่อมาครูเนรมิตและป๋าสออาสนะจินดาจึงได้ตั้งชื่อใหม่ให้กับดาวรุ่งฟ้ามาเป็นน้ำเงินบุญหนักหลังจากนั้นคุณยายน้ำเงินก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งก็จะรับบททั้งนางเอกและบทสมทบเช่นเรื่องฆาตกรรมเปื่อยในปี 2500 ซึ่งคุณยายน้ำเงินเป็นนางเอกคู่กับคุณเดชาปการนันท์สร้างและกำกับโดยปริญญาลีลาสอน ตามด้วยเรื่องชาติเสือในปี 2501 ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่คุณมิตรชัยบัญชามาเป็นพระเอกโดยคุณยายน้ำเงินแสดงเป็นหนึ่งใน6นางเอกของเรื่องและก็เรื่องบุกแหลกในปี 2501 ของกนสูตรเนรมิตภาพยนตร์ต่อจากนั้นเป็นต้นมาคุณยายน้ำเงินก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่องคุณยายน้ำเงินมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากกว่า 50 เรื่องเรื่องล่าสุดในปี 2562 ก็คือเรื่องแสงกระสือคุณยายน้ำเงินมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ทีวีอีก 3 เรื่องนั่นก็คือในปี 2510 เรื่องปลาบู่ทองในปี 2517 เรื่องลูกคนยากในปี 2521 กับเรื่องกระสือซึ่งเรื่องนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับคุณยายน้ำเงินเป็นอย่างมากนะครับกับบทของกระสือยายสายจากนั้นคุณยายน้ำเงินก็ก้าวเข้าสู่วงการละครทีวีเมื่อปี 2519 กับละครเรื่องลูกกรอกและเรื่องลูกขวัญจากนั้นในปี 2537 ก็มาโด่งดังอีกครั้งกับบทเดิมก็คือบทของกระสือยายสายจากละครเรื่องกระสือทางช่อง 7 หลังจากนั้นคุณยายก็มีผลงานการแสดงละครออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน คุณยายน้ำเงินมีผลงานการแสดงละครประมาณ100กว่าเรื่องนะครับและในปี 2567 ก็มีละครทั้งหมด2เรื่องก็คือเรื่องรักท่วมทุ่งกับเรื่องเล่ร้ายเกมลวงสำหรับชีวิตในปัจจุบันของคุณยายน้ำเงินตอนนี้ก็ยังคงรับงานในวงการเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็จะมีงานเข้ามาปีละ 2-3 เรื่องเวลาไปกองถ่ายคุณยายก็จะขับรถเองสุขภาพร่างกายก็ยังคงแข็งแรงดีชีวิตทุกวันนี้ก็มีความสุขดีความเป็นอยู่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรคุณยายน้ำเงินได้รับรางวัลพระสุรสวดีนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องกาเหว่าในปี 2508 รางวัลตุ๊กตาเงินบทเสริมเด่นยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องนางสาวโพลดกในปี 2509 รางวัลเกียรติยศคนทีวีในปี 2559 นะครับนี่คือเรื่องราวโดยย่อของคุณยายน้ำเงินในวัย 84 ปีนะครับถ้าหากว่ามีตรงไหนผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ